คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ถ้าขาดส่งมา 5-6 เดือนแล้วนะครับ แล้วพึ่งมาขึ้นทะเบียนว่างงานจะได้รับสิทธิ์ในกรณีว่างงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันนะครับหนึ่งในสิทธิ์ของประกันสังคมนะครับที่น่าสนใจก็คือสิทธิ์การว่างงานในกรณีที่เราตกงานนะครับในมาตรา 33 นะครับในกรณีที่เราตกงาน เราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในกรณีว่างงานได้นะครับเพื่อขอรับเงินชดเชยนะครับหรือเงินทดแทนในระหว่างที่ว่างงานอยู่นะครับซึ่งจะได้รับนะครับในกรณีถ้าลาออกเองได้รับ 30% นะครับถ้าถูกเลิกจ้างนะครับจะได้รับ 50% นะครับไปดูคำถามกันครับแล้วถ้าขาดส่ง 5-6 เดือนแล้วเพิ่งมาขึ้นทะเบียนว่างงานแล้วรายงานไป 3 เดือนนะครับแต่ขึ้นอยู่ระหว่างแต่ขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างรอจ่ายเงินโดยสปส.นะสำนักงานประกันสังคมแต่ยังไม่ได้รับเงินแบบนี้คือไม่ได้รับสิทธิ์ใช่ไหมครับนะครับยังไม่ได้รับเงินเลยรายงานตัวไปแล้ว3 เดือน แล้วเงินไม่เข้านะครับอันนี้คอมเมนต์มาจากคลิปขาดส่งมาตรา39นะครับขาดส่งมาตรา39นะแต่ไอ้ว่างงานเนี่ยมันอยู่ในมาตรา33นะครับก็ติ้งต่างว่าอยู่ในมาตรา33คงไม่ได้อยู่มาตรา39หรอกถึงขึ้นทะเบียนว่างงานนะครับอันนี้ก็แน่นอนขาดส่ง 5-6 เดือน นะครับขาดส่ง 5-6 เดือน แล้วเพิ่งมาว่างงานแล้วเพิ่งมาขึ้นทะเบียนโทษทีแล้วเพิ่งมาขึ้นทะเบียนคือขาดส่งก่อนแล้วเพิ่งมาขึ้นทะเบียนว่างงานรายงานตัวไปแล้ว3 เดือนนะ มาดูรายละเอียดกันหลักเกณฑ์การเกิดสิทธิ์เงื่อนไขนะครับ การเกิดสิทธิ์ก็คือต้องจ่ายเงินสมทบ มาตรา33เนี่ยมาแล้ว6 เดือนภายในระยะเวลา15 เดือนก่อนการว่างงานกับนายจ้างรายสุดท้ายนะครับหรือกรณีผู้ประกันตนว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยนะครับเท่านั้น จึงจะเกิดสิทธิ์ กรณีว่างงานได้ไม่ใช่เข้าไปปุ๊บแล้วออกมาปั๊บ ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ นะถึงส่งประกันสังคมเดือนหนึ่งก็ยังไม่ได้รับสิทธิ์ว่างงานนะ 2. มีระยะเวลาการว่างงานตั้งแต่8 วันขึ้นไปนะครับถึงจะยื่นว่างงานได้ 3. ผู้ประกันตนต้องขึ้นทะเบียน ผู้ว่างงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับเว็บไซต์ ของสำนักงานจัดหางาน ของรัฐภายใน30 วันนับแต่วันที่ลาออกหรือถูกเลิกจ้างหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างจึงจะมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน ตั้งแต่วันที่8ของการว่างงาน30 วัน ตัวเลขนี้นะครับ นั่นก็คือ อันนี้ตัวเลขนี้จะตอบคำถามคุณได้แล้วว่า เงื่อนไขอ่ะ เขาให้ขึ้นทะเบียน ตกงานปั๊บนะครับแล้วคุณรอไปประมาณ8วัน แต่ของผมอ่ะ ผมบอกเลยว่าผมตกงานวันที่3ผมก็ยื่นแหละ นะครับ ยื่นแหละ แต่เขาจะรู้เขาจะเช็คได้นะครับ เขาจะเช็คได้ว่า คุณว่างงานจริงหรือเปล่า คุณว่างงานถึงวันไหนอันนี้เขาเช็คได้นะครับเขาถึงจะจ่ายเงินให้ถูกนะ ว่างงาน8วันปั๊บนะครับคุณยื่นเลยเพราะเรารู้แล้วไงว่าเรามีสิทธิ์นี้นะครับเรายื่นเลยอย่ารอ นะครับ4นะต้องรายงานตัวตามกำหนดด้วยนะครับนัดผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่น้อยกว่าเดือนละ1ครั้งนะผ่านเว็บไซต์เนี่ยผมทำคลิปหลายคลิปเลยนะครับของเกี่ยวกับการลงทะเบียนว่างงาน นะครับไปหาดูเอานะ5เป็นผู้มีความสามารถในการทำงานและพร้อมจะทำงานตามที่จัดให้นะครับนี่คือหลักเกณฑ์และเงื่อนไข6ต้องไม่ปฏิเสธการฝึกงาน7ผู้ว่างงานต้องไม่ถูกเลิกจ้างเนื่องจาก เหตุดังนี้นะครับทุจริตต่อหน้าที่นะกระทำผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้างจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ฝ่าฝืนข้อบังคับหรือระเบียบเกี่ยวกับการทำงานหรือคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายในกรณีร้ายแรง ละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา7วันทำงานติดต่อกันโดย ละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา7วันนะครับ7วันทำงานนะติดต่อกันโดยไม่มีเหตุ อันควร ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาต้องมิใช่ผู้มีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพนะครับ นี่คือเงื่อนไขการได้รับสิทธิ์นะ ผิดเงื่อนไข พวกนี้นะครับคุณก็ไม่ได้รับสิทธิ์ว่างงานแล้วนะกรณีเลิกจ้างเนี่ยจะได้รับนะครับเลิกจ้างหรือ ถูก หรือลาออกจากงานนะครับจะได้รับเงินนะโดยถ้าเป็นกรณี เลิกจ้าง ไม่ใช่เลิกจ้างในกรณีที่เรา ลาออกจากงานเองนะครับเราจะได้ในอัตรา 30% ของค่าจ้างนะครับ ของค่าจ้างเฉลี่ยโดยคำนวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ำนะครับ ซึ่งสมมุติเราส่งมา 15,000 เนี่ยก็ใช้ฐาน 15,000 บาท ส่งมา 10,000 ก็ใช้ฐาน 10,000 นะครับจะได้รับ 3,000 เงี้ย 30% ของ 10,000 คิดง่ายๆเลยแต่ในกรณีที่ถูกเลิกจ้างอ่ะนะครับจะได้รับ 50% แต่ของคุณเนี่ย จากข้อมูลมาเนี่ยนะครับ ไม่ได้ส่งนะไม่ได้ส่งมาตรา33มา 5-6 เดือนคือเลิกออกจากงานแล้วนะครับ แล้วสิ้นสุด ออกจากงาน นะและสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนในมาตรา33นะครับคือลาออกเองหรือเลิกถูกเลิกจ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับยังมีสิทธิ์ได้ถึง6เดือนนะ ที่สามารถใช้ใน เจ็บป่วยประสบอันตรายทุพพลภาพคลอดบุตรหรือใช้สิทธิ์ที่อื่นๆได้นะครับก็คือของคุณไม่ได้ส่งมา 5-6 เดือนนะครับเกี่ยวนะ ถ้าเลย6เดือนแล้วสิทธิ์3มาตรา33จะหลุดแล้ว นะครับอันนี้ยังได้รับสิทธิ์อยู่แต่ว่างงานน่ะต้องส่งหลังจากที่คุณ ว่างงานหลังจากที่คุณลาออกจากงาน คุณ หลังจากที่คุณลาออกจากงาน8วันคุณต้อง เข้าไปลงทะเบียน นะครับ ที่เว็บไซต์ทันทีเลยนะครับเพื่อ ยื่น เงินชดเชยกรณีว่างงานนะ อย่าปล่อยนะครับ เนี่ยประโยชน์ทดแทนกรณี ประโยชน์ทดแทนทุกกรณีเมื่อมีสิทธิ์ต้องยื่นเรื่องรับเงินภายใน1ปีเว้นแต่นี่มีเว้นแต่กรณีว่างงานนะครับผู้ประกันตนจะต้องยื่นขึ้นทะเบียนว่างงานที่สำนักงานจัดหางานของรัฐต้องยื่นสิทธิ์ภายใน30วันนะครับ หลังจากถูกเลิกจ้างหรือลาออกจากงานนะครับหากยื่นสิทธิ์เกินกว่า30วันจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังและหากยื่นสิทธิ์เกินกว่า วันที่จะได้รับสิทธิ์ไปแล้วจะไม่ได้รับสิทธิ์ประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ถูกเลิกจ้างนะครับหรือลาออกจากงานนะครับมาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ให้ทุกๆท่านเนี่ย เมื่อรู้ตัวแล้วว่าเราถูกเลิกจ้างหรือลาออกจากงานนะครับ แล้วยังหางานไม่ได้นะครับ ครบ8วันแล้วก็รีบ แจ้งเรื่องนะครับยื่น ที่สำนักงานจัดหางานนะครับ ในเว็บไซต์ได้เลยไม่ต้องไปที่สำนักงานประกันสังคมนะยื่นเรื่องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับเขาจะเช็คสิทธิ์ให้คุณเอง นะครับแล้วก็จะโอนเงินนะครับชดเชย กรณีว่างงานให้คุณเองนะครับเพราะนั้นเมื่อรู้แล้วเนี่ยต้องรีบใช้นะอย่ารออย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยเด็ดขาดนะครับโอเค คือ <coughs> เราย้อนไปดูนิดนึง ได้รับเงินทดแทนระหว่างการว่างงานนะครับปีละไม่เกิน90วันนะครับ90วัน นะเพราะฉะนั้น ได้รับ90วันเนี่ย ประมาณ3เดือน นะครับ3เดือน เพราะฉะนั้นต้องรีบยื่นกรณีว่างงาน รีบยื่นกรณีว่างงาน มันจะมีในส่วนของกรณีที่หากยื่นสิทธิ์เกินกว่า30วัน จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับและหากยื่นสิทธิ์เกินวันที่จะได้รับสิทธิ์ไปแล้วจะไม่ได้รับสิทธิ์ประโยชน์ทดแทนนะครับ ในกรณีว่างงานเนี่ยจะได้รับสิทธิ์นะครับทั้งหมด90วันนะครับ เวลาคุณยื่นเนี่ย ความจริงจริงๆเนี่ยคือ ควรยื่นนะครับภายใน30วันนะครับต้องยื่นสิทธิ์ภายใน30วัน นะครับ จึงจะได้รับสิทธิ์ครบถ้วนนะเพราะเขาจะนับตั้งแต่วันที่คุณ ถูกเลิกจ้างนะเขาไม่ได้นับ สตาร์ทตั้งแต่วันที่เริ่มยื่นสิทธิ์นะครับ เขาเช็คดูประกันสังคมเช็คดูเขาก็จะรู้ทันทีว่า คุณ หลุดจากการเป็นผู้ประกันตนหรือนายจ้างไม่ได้ส่งเนี่ย นะครับเท่าไหร่ เพราะนั้น ยื่นสิทธิ์ นะครับยื่นสิทธิ์ภายใน30วัน อย่าเกินกว่า30วัน แต่ถ้าเกินนะครับเขา มีตรงนี้อยู่เนี่ย หากยื่นสิทธิ์เกิน30วันจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง ก็คือจะได้รับสิทธิ์ที่เหลือ ถ้าตีความจากข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คือ ถ้าใครสมมุติใครเกิน30วันแล้วจริงๆนะครับ ให้ยื่นดู ส่วนจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับ ทางประกันสังคมจะพิจารณา นะครับว่าสิทธิ์เหลือเท่าไหร่นะแล้วจะได้รับสิทธิ์หรือเปล่านะครับเขาก็จะนับสิทธิ์ ก่อนหน้าที่คุณขาดการยื่นไป นะครับเพราะนั้นเช็คดูให้ดีๆนะ หมายเหตุนะครับในกรณียื่นขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเพราะเหตุถูกเลิกจ้างเนี่ยนะครับ และลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างเกินกว่า1ครั้งภายใน1ปีปฏิทินให้มีสิทธิ์รับเงินทดแทนทุกครั้งนะครับรวมกันแต่รวมกันไม่เกิน180วันแต่ในกรณียื่นขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเพราะเหตุลาออก นะครับ หรือสิ้นสุดสัญญาจ้างเกินกว่า1ครั้งภายใน1ปีปฏิทินให้มีสิทธิ์รับเงินทดแทนรวมกันไม่เกิน90วัน นี่คือหมายเหตุนะ สถานที่ยื่นเรื่องนะครับ ผู้ประกันตนนะครับต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงาน นะครับและรายงานตัวผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับในเว็บไซต์ดังนี้เลยแล้วก็ ภายใน30วันนับจากวันที่ถูกเลิกจ้างหรือลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างนะครับเห็นไหม เขากำหนด30วันเพราะนั้นผมเอาตามตัวเลยว่าต้อง30วันนะ เกินกว่านั้นก็ลองยื่นดูนะครับแต่อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะนั้น ใครถามว่าเกิน30วันจะได้ไหมคือลองยื่นดูก่อนเพราะว่ามันเกินแล้ว ยังไงเราก็ไม่ มีได้มีเสีย เพราะเราเกินแล้ว เราก็ยื่นไปนะครับ คือนึกได้ก็ลองยื่นดูส่วนจะได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขต่างๆซึ่งคุณอาจจะไม่ได้นะครับ 2 ยื่นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะครับได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครนะครับพื้นที่สำนักงานประกันสังคม จังหวัดและสาขาทั่วประเทศนะครับ ในกรณี ยื่นเป็นแบบคำขอนะไปยื่นได้เลยนะครับ นี่รายละเอียดของการยื่นว่างงานแล้วก็ได้ ประโยชน์ทดแทนผมยื่นตามหลักเกณฑ์เขาทุกอย่างนะครับก็เลยได้มาอันนี้ปีนี้เลยนะ เดือน4นะครับ ปีนี้เดือน4ผมยื่นตามหลักเกณฑ์ก็เลยได้มาได้แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นี่ผมก็ไปยื่นรายงานตัว เข้าไปรายงานตัวนะครับ วันเนี้ย วันสุดท้ายที่ไปรายงานตัวคือได้งานละนะครับ ตอบหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปรายงานตัวอีกเลยนะเห็นไหมต่อ ซึ่ง เงินเข้าแล้วก็ยังอยู่ระหว่างพิจารณาโดยสำนักงานประกันสังคมอยู่ดี นะครับ ซึ่งแปลว่าไอ้คำนี้มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้รับเงินนะ ใครมาดูคลิปนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับถ้ายื่นตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ถูกต้อง นะครับได้รับเงินแน่นอน นะ ส่วนเจ้าของคำถามนะครับ ในกรณีที่ขาดส่งหรือ ขาดส่ง 5-6 เดือนเนี่ย ยัง ถ้าไม่เกิน 6 เดือนยังได้สิทธิ์ในส่วนของประกันสังคมมาตรา 33 อยู่สิทธิ์ยังคงอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิด ขึ้น มาเพิ่งขึ้น ทะเบียนว่างงาน คือขาดส่งแล้วมาเพิ่งขึ้นทะเบียนว่างงาน แสดงว่าสิทธิ์ ว่างงานน่ะ ไม่ได้แล้ว นะครับไม่ได้แล้วแน่นอน เพราะสิทธิ์ว่างงานเนี่ยมันได้รับ90วันคือประมาณ3เดือนเนาะ ได้รับ90วัน ผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน90วัน นะครับหรือ3เดือน ซึ่งมันควรจะรายงานตัวตั้งแต่ภายใน30วันแรกของการว่างงานนะครับ8วันเนี่ยพอว่างงาน8วันปุ๊บรายงานตัวเลยผ่านอินเทอร์เน็ต เข้ามือถือคุณเข้าไปรายงานตัว แต่นี้เลยมาแล้วก็น่าจะไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับไปยื่นทีหลังมันก็จะขึ้นอยู่มันก็จะขึ้นเงื่อนไข ข้อมูลอยู่ระหว่างรอจ่ายหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าทางให้ดีเนี่ยนะครับอยากรู้รายละเอียดแน่ชัดที่ทำไมมันขึ้นรอจ่ายก็ลองสอบถามดูเพราะว่าข้อมูล ที่พิมพ์มาเนี่ย นะครับมันบอกว่า ไม่ได้ชัวร์ไม่ได้ ไม่ได้เงินกรณีว่างงานแน่นอน นะเพราะว่ามัน มาลงทะเบียนช้าไปนะครับ นะก็หวังว่าจะเป็นคำตอบให้ดูท่านที่ต้องอธิบายยาวนะครับเพราะว่า ต้องให้เข้าใจ นะครับเงื่อนไขต่างๆก่อนทีละสเต็ป พอเข้าใจแล้วเราจะได้รู้ทันทีว่ามันจะเกิดสิทธิ์เมื่อไหร่นะครับแล้วเมื่อไหร่ที่สิทธิ์จะหมดลงนะครับ ก็ใครมีคำถามประกันสังคมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้